ถ้ามายุ่งกับเรื่องนี้ โอ้เขาบ่นต่อไหม or tomorrow นะ tomorrow
Go.
พอไหม
Come on, today now. And your box.
เขาบอกว่าเราจัดงานแต่งงานในถ้ำก็ได้ ดีไหม โอ้
Day.
มีอะไรต้องจัดการเยอะแยะไปหมด เธอทั้งคู่จะช่วยฉันหน่อยได้ไหมวู้ฮู้จะกินน้ำเลยทิปจะให้ช่วยอะไรล่ะ เซบาสเตียนถาม เนี่ยถาม เมื่อเอเรียลหยิบของที่จะใช้ตกแต่งไปให้ก็แค่สมมุติ เธอเป็นคนบอกนี่เอง
Ariel Maribel.
ใช่เขา he wanna marry
Eric.
เอริก he wanna marry กับเอริกไงลูก ใช่ป่ะที่ไม่เข้าใจภาษาไทย
ดูสิเอเรียอยากทำ everything เลยเอาให้ yummy.
ใช่
Oh, there's a wedding cake.
<laughs> เอริกมาได้ไงเนี่ย เอริก เอริกคนเนี้ยมาได้ไง อืม อ่าโอเคทิฟฟานี่เล่าเล่าให้ฟังสิเรื่องเราเป็นไงบ้าง ฮะทิปเล่าสิ เด็กเพี้ยน <laughs> อันไหน อันไหนน่ากิน Which one you wanna eat ทิป
Here's cake.
โอเค How about seaweed เอาปะเยอะโอเค Next what is that?
Uh, that's Ariel's sister and Ariel's Flounder and Ariel's dad and Eric. And Ariel's Mary.
Happy ด้วยอัน Happy ป่ะ แล้วนี่ใครอ่ะ
That's Ariel's father.
ชื่ออะไรลูก
Uh, I don't know.
ใช่ไททันนะป่ะ
Uh, <laughs> no. King Triton.
โพไซดอนนะป่ะ